ใส่หมวกก็ได้งี้เจาะ
คัน คัน
มันต้องใส่อย่างเกลืออย่าง
คัน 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 ไม่เอ้ย คัน ผู้สาวคันครับ ผู้สาวมี
ไล่ในปีก ไล่แนวนอนเนี่ย
ไป ทำงานครับลูก เอา อันนี้ก็คันเหมือนกัน แต่ละเชือก พุ่น ตดอีก
ครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้เกียรติทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือดังๆ ครับ ต้อนรับลูกช้างแสดงครับ ประจำสู่พบสาวคนใจให้กับช้างด้วยนะครับ เอาละครับ เวลาที่ทุกท่านรอคอยได้มาถึงแล้วครับ การแสดงของเรานะครับ รอบที่สอง รอบสุดท้ายครับ ประจำวันนี้
เด็กๆ ทำงานรอบบ่ายนะครับ มันๆ ปังๆ นะครับ
ครับผม ช่วงแรก
ทำงาน ทำงานรอบบ่าย
นะครับ ของการเดินโชว์ตัวครับ ของน้องๆ นักแสดงนะครับ ในโครงการลูกของช้าง Elephant World นะครับ น้องๆ ก็จะเดินเป็นแถวนะครับ แล้วก็จะเดินเกาะหางนะ เดินจูงหางด้วยครับ นี่ตามลำดับ ตามลำดับความสูงก็แล้วกันนะครับ ถ้าตามลำดับความหล่อความสวยเดี๋ยวจะหาว่าเราลำเอียง
สวยๆ หล่อๆ ทั้งนั้นเลยครับ
เอาละครับเชือกแรกนะครับ
สวยๆ หล่อๆ ทั้งนั้นเลย น้องๆ ช้างแสดงนะครับ
อนาคตก็จะเป็นทีมงานนักแสดง
ขอบคุณนะครับ
ช่วงนี้ก็มาทำความคุ้นเคยกับแสดงก่อนนะครับ
ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
สูงครับ ตัวเล็ก